สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะสวยๆ มิตซูบิชิ ไทรทันพลัสนะคะ รถปี 13 ค่ะ รถกระบะตัวสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 125,000 บาทค่ะ เล่มพร้อมโอนได้เลยนะคะ สภาพสีรอบนอกยังดูดีค่ะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะคะทุกท่าน โช้คหน้า 1 ชุดนะคะ รถไม่มีชนค่ะ หน้าหลังยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ราคาถูกค่ะ สภาพดี กุญแจ 1 ดอก กระจกไฟฟ้านะคะ เกียร์ปกติค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ภายในตามรูปเลยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันค่ะ เลขไมล์แสนกว่าโลค่ะ ตามรูปนะคะ รถอยู่แถวสุขสวัสดิ์ 76 ค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงนะคะ สอบถามและนัดดูรถด้วยตนเอง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป สำหรับวันนี้แอดต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ